โรงเรียนบ้านนาโพ ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศ ติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ทุกท่าน โรงเรียนบ้านนาโพ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลกุดกุง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ติดกับตำบลกุดกุง ห่างจากตัวจังหวัดยโสธร 25 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณทั้งหมด 9 ไร่ เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา โดยในปีการศึกษา 2567 นี้ มีนักเรียนทั้งสิ้น 35 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน มีนางวงเพ็ญต้นพุฒเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาโพ มุ่งพัฒนาที่จะให้โรงเรียนทันสมัย สร้างวิสัยทัศน์ครูมุ่งสู่เกณฑ์มาตรฐาน ประสานความร่วมมือกับชุมชน นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีความรู้ทักษะและคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ อัตลักษณ์ของโรงเรียน อ่อนน้อม พร้อมบริการ เอกลักษณ์ของโรงเรียน สิ่งแวดล้อมดี วิถีพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีฟ้า สีเหลือง ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน ดังนี้ 1. นางวงเพ็ญต้นพุฒ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน 2. นายสุทัศน์คำแพง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 3. นางนวลจันทร์บุญคำ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 4. นางสาวปรียาสีขาว ตำแหน่งครูชำนาญการ 5. นาย sunun kubkeaw ตำแหน่งพนักงานราชการ 6. นางสาวไอลดาประเสริฐสุข ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 7. นางสาวนิรามน มารุตรม ตำแหน่งครูอัตราจ้าง 8. นางสาวเบญจวรรณประเสริฐสุข เจ้าหน้าที่ธุรการ และ 9. นายภานุพงศ์ภูลเกษม ตำแหน่งนักการภารโรง 1. ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาโพ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งในด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา นอกสถานศึกษา มีการจัดอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียนที่ปลอดภัย และตรวจสอบอยู่เสมอ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน 2 จุด ติดตั้งไฟส่องสว่างแบบโซลาร์เซลล์เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน พร้อมทั้งให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพของนักเรียนในด้านต่างๆ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันภัยธรรมชาติ ภัยจากยาเสพติด สารเสพติด ความรุนแรงในสถานศึกษา และนอกสถานศึกษา การเล่นพนันออนไลน์ โดยการอบรมให้ความรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ การประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างความตระหนัก เป็นการร่วมมือระหว่างชุมชนและโรงเรียน 2. การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนมีการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตามความถนัด ความสนใจ และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอน รับฟังปัญหาจากผู้ปกครอง เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และแจกอุปกรณ์การเรียน เป็นการลดภาระของผู้ปกครอง โรงเรียนจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจให้แก่นักเรียน จากการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี รวมถึงการป้องกันภัยคุกคามจากอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีได้ 3. ด้านเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย และสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ ในระดับต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน และกระบวนการเรียนรู้ตามแนวการปฏิรูปการเรียนรู้ โดยใช้ Active Learning เน้นการปฏิบัติจริงของผู้เรียน โดยผ่านการเรียนรู้แบบ Project Based Learning 4. การดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุ โรงเรียนมีการให้ความรู้แก่นักเรียนและบุคลากร ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเกิดเหตุ จัดทำระบบแจ้งเตือนภัยในสถานศึกษา ตามลักษณะภัยต่างๆ เฝ้าระวังเหตุ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ร่วมมือกับเครือข่ายชุมชน